สวัสดีครับทุกคน วันนี้นะครับ ผมจะมาแกะกล่องฟิกเกอร์ ชานะนะครับ จากเนเพลินชนะนะครับ เป็นสินค้าของ Kotobukiya นะครับ ขนาดตัวละครก็หนึ่งต่อแปดนะครับ อ่า อันนี้ผมซื้อเบอร์สองมานะ แหมอย่างสวยเลย มา เดี๋ยวมาแกะกันดีกว่าครับ ปึ๊บ อ่า มา อันนี้ก็ต้องปึ๊บปึ๊บค่อยๆแกะ เดี๋ยวค่อยๆแกะค่อยๆแกะ อืม แกะแรงไม่ได้นะ เดี๋ยวจะพัง เดี๋ยวพัง อ่า อ่า โอ้ อันนี้ก็หมดแล้วเนาะ โอเค ก็เป็นตัวละครชานะนะครับนะน่ารักเลย แล้วก็ มีเมลอนปังให้ด้วยเหรอ เออ เอาไว้ตรงไหนอ่ะ เดี๋ยวดูก่อนนะ หรือไม่แค่ของประดับเหรอ เดี๋ยวเดี๋ยวขอดูก่อน อ๋อไว้ อ๋ออ๋อโอเค โอเค เก็ตละเก็ตละ เออ เอามาวางไว้ใช่ไหม เป็นแผ่นแล้วก็วางไว้ตรงนี้ อ่า จากนั้นก็นี่วางซองเมลอนปังไว้ตรงนี้ นี่ เว้ย โอเค ขอโทษครับ มา อ่า เห็นไหม เหมือนเลย อ่า เหมือนต้นฉบับเป๊ะเลย อ่ะ มาดูกันใกล้ๆดีกว่าครับว่าสวยขนาดไหน นี่ เดี๋ยวแป๊บนึงนะครับ โฟกัสหน่อย อ่า ก็ถือว่าสวยนะผมว่าเนี่ย งานดีมากเลย ถึงจะของเก่าแล้วก็เถอะ ดูสิ เนี่ย สีขาวนะครับ <laughs> โอ้ สวยอะ ตอนแรกคิดว่ามันก็ไม่ มันคงไม่สวยอะ แต่มันสวยนะเออ ส่วนมาดูอะ ซองเมลอนปังนะครับ นี่ นี่เป็นขนาดที่วางปกติครับ นี่ ซองสวยมากดูละเอียดมากเลยอะ เนี่ยดูละเอียดมากเลยอะ โอ้โห ดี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  นี่แล้วก็วางไว้ อ่า จากนั้นก็ป๊าบเข้าไป เดี๋ยวเดี๋ยวโฟกัสก่อน อ่า โอเค เดี๋ยวขอซูมหน่อยนะครับ อืม อ่า อาจจะเบลอต้องขออภัยนะครับ ก็ดูสวยใช่ไหมท่านผู้ชม เนี่ยมันก็ดูสวยเนาะ ไม่ได้แย่เนาะ อ่า เป็นไงกันครับกับคลิปแกะกล่องเน่เพลินชานะเป็นฟิกเกอร์นะครับ อ่า อาจจะสั้นไปหน่อยก็ต้องขออภัยนะเพราะเนื่องจากผมก็ไม่ค่อยได้มาทำคลิปแบบนี้มานานแล้ว อาจจะตื่นเต้นงงๆหน่อยก็ต้องขออภัยนะครับ ถ้าอย่างนั้นก็เอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับผม